หมดแล้วบ่
เมื่อนะครับแต่ผมสอนเนาะ
<laughs>
ประมาณ3 ถัง 14 เที่ยว
น้ำมันสามถัง
เนี่ย
แต่จักเที่ยวก็
14
โอ้
ใช้งานเมาบัด
<laughs> นี่ครับ
เรียนของผมเนี่ย
ถังเท่าไหร่ถังละ
500
500 1,500ได้14เที่ยว
หากล้องให้ดิ
อัดกล่องเนาะ เที่ยวเท่าไหร่ รถ
500รถ
10ล้อ
บริษัท
โอ้รถพญายจอยเลย
แม่นครับ
โอ้ เอา เมื่อกระจอดตัวเนาะรถเพิ่น
โอ้ยผมเรียนของผมกลัวมึง
<laughs>
ผมเรียน
โอ้ ปกติเพิ่นเลิกจักโมง
เอาคำว่า
เอาซ้ำคำบ่
เนี่ยไปเลย
ก็เห็นรถ เห็นแต่รถ
สามเที่ยวสี่เที่ยวเลยอยู่
เห็นรถจอดแล้วซั่นดอกว่า
โอ้ยผมไปบ่ได้เลยครับผม
บ่ไอ้อันคันหนึงก็จอดอยู่ปั๊มนั่นเป่ากองเป่าหยังเหรอ
ผมว่าเขาจอดแล้วผมจอดแล้วผมไปบ่ได้อะ
<laughs> มีแต่เอาน้ำมันมาให้ละติ
น้ำมันมันเติม6 ถัง6 ถังก็เรียน2 มื้อมื้อละ14 เที่ยวเนาะ
อ๋อ
งานเหมามันบ่ได้ใส่งานขายผมเลิกเข้าเดียว
โอ้เผาเดียวบ่นี่
เนี่ย
โอ้นึกว่าสองเผา โอ้พี่น้องเผาเดียวครับ เผาเดียวแบกพร้อมนะ นี่ครับโซเฟอร์ ทีมงานป๋าจอยครับสอแสงทองครับ มีคันเดียวนี่ละหัวหน้าใหญ่หมู่นี่10 ล้อครับ10 ล้อเผาเดียวครับแบกพร้อมครับบ่เป็นแบกซื่อๆแบก <laughs> นี่ฮะโซเฟอร์ นี่ อายุหลายปานใดแล้ว
ผมก็24ครับ
24โน่นี่ครับ ส่วนมากกำลังพอดีครับรถ10 ล้อเท่านี้ก็บ่เมื่อยปานใด ครับน้องแกอายุ 24 ปีอยู่บ้านใด
เนี่ยแล่นลอย อยู่บ้านเป็นลุงกับหลานอยู่ครับพี่น้องผมเนี่ย
โอ้ ป๋าจอยเป็นลุงกันวะ โอ้ขับรถให้ป๋าจอย นี่ครับ อันนี้หลานชายป๋าจอยครับผม กระซ้ำ น้องนโมเนาะลูกพี่ลูกน้องกัน
เนี่ยครับ
<laughs> สายแบกอีหลีครับพี่น้องนี่ แบก ขับรถน้ำกลนว่าเที่ยวก้อนนี่หัวรอว่าสันครับอันเพิ่นลากไม้มานำ
ขึ้นแล้วครับมันตกอีก เดี๋ยวขึ้นแล้วมันตกอีก
<laughs> เอา
ครับเติมน้ำมันก่อน
สู้กันไปครับ สู้กันไปพี่น้อง เมื่อกระจอดท่อนแล้วเฮา
โอ้มันยังต้องสองแล้วครับ
นี่อินดี้มื้อนี้เติมไปมื้อนี้ก็เติมไป1,100ครับนี่ เติมไป1,100เหลืออยู่หัน พอได้ถูได้ไถยีดอกมื้อเช้าช่วงประมาณจัก10 โมงก็หมด แต่ว่าก็สิเติมใส่อีกครับเพราะว่า มันก็แล่นไกลเติมเนาะ ออกจากบ่อออกหยังมา เติมไว้1,100ครับนี่ อันนี้ก็5 โมง 5 โมงสิครึ่งแล้วครับ พามาเบิ่ง M9000 โอ้สุดยอดเลย นี่เทอัดกองไว้หลายๆแล้วบาดนี้ก็ตัดยอดครับ ตัดหัวลง โอ้ เดี๋ยวกลับเข้าไปนี่ผมก็ต้องไปเช็คเที่ยวครับ เช็คเที่ยว เพราะว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นจอดจักโมงนะ เฮาก็ อาศัย เฮ็ดคลิปให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้ชมนำครับ นี่ ปรับพื้นที่ครับ นาสิสร้างหมู่บ้านจัดสรรครับนู่นอันโซนหนึ่งฝั่งนู่น หมู่บ้านจัดสรรผุดขึ้นหลายแห่งครับ ตอนนี้อำเภอเดช นี่ครับผม สุดยอดจริง พี่น้องเอ้ยรถคันนี้ M9000 ตัวเก่าเด้บ่แม่นตัวใหม่เด้อครับ นี่ อายุการทำงานก็น่าจะหลายปีแล้ว ผมก็บ่สันทัดปานใดครับ ความรู้เรื่องรถไถผมก็อาจสิบ่มีเด้อ ผมก็ขี่ฝอยไปจั่งซั้นละ <laughs> นี่ครับผม โอ้แต่ฝีมือขนาดเลย คนดันนี่ เราแต่งทางนี่อย่างเนียนเลยครับ แต่งทางให้รถดำแล่นโอ้สุดยอดเลยนี่แหละ อุ้ย คันใหญ่ๆจังซี่นี่ สุดยอดเลย อ้าว ผมจอดรถขวางโลกซะแล้วพี่น้อง นี่ครับ จวดโอ้ยฮอดบ่ได้แตะคันเร่งหยังคักจ้อย เบิ่งนะ ไปแบบ ปุ๊บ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 ไปเลย ความแห้งของมันเนาะ นี่ครับโอ้ผมจอดรถขวางครับขวาง ไปรถนะเป็กเอ้ย หาทางไปรถมนไป นี่ครับบ่ฮู้ว่าเอาสูงส่ำใดครับ ความสูง หลังจากเอาอันนี้มาลงแล้วบัดก็สิเอานาดินมาปู นะครับ น่าจะขึ้นอีกสั้นหนึ่งมั้งครับนี่ถ้าเกตไว้ซ้ำนี่ โอ้แน่นอนขนาดครับ มืออาชีพมืออาชีพ มืออาชีพอย่างแท้จริงนะครับ เราขับรถไถมา เฉพาะดันดินน้ำสอแสงทองมานี่เกือบ10 ปีแล้วครับ โอ้ย พุ่นแล้วแต่บ้านโป่งหมดแล้วพี่น้อง บีบนี่ขี้หูลั่นแปะหมดแล้ว โซเฟอร์ เอา อยู่มันมาเลยก้อนใหญ่ๆนั่น นี่ แตกซะ เจอรุ่นนี้เข้าไป โอ้ย นี่ครับความถนัดความเคยชิน <laughs> FC ครับ FC ครับ FC FC ครับนี่เจอสายดันเฮาบีบแต่ล่มใส่เป็นไดแน่นอนคือกัน นี่ดังดีกว่าแต่ผมอีกแต่ผมยังตัวน้อยๆนึง <laughs> จวดพี่น้องจวด 5:30แล้วครับ ว่าเรียนฮอด6 โมงคุณว่าสันว่าโอ้ยสุดยอดเลยจังสี่อินดี้มากครับ แต่ว่าก่อนสิมาขอถ่ายคลิปก่อน <laughs> ขอมีคลิปให้พี่น้องได้ชมกันครับ สายดันครับสายดัน โอ้ M9000 ครับ 10 ล้อน้ำมันเหมิดครับผม <laughs> ใช้แบกน้ำมันเหมิดพี่น้อง สายแบกเข้าน้ำมันเหมิดต้อง ขอตัวช่วยด่วน <laughs> เจ้าบ่มาข่อยบ่เมื่อว่าซั่นบ่ นอนบ่กันบ่นี่ นี่ครับ นี่ครับไปแบบนิ่มๆครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปเช็คเที่ยวก่อนนะครับ แล้วค่อยมาติดตามกันนะ น้ำมันหมด บ่พอสิเข้าไปฮอดบ่อครับเดี๋ยวมันสิไปขวางทางเขาเจ้า ก็เลยจอดครับสายแบกเฮา โอ้ วันละ14เที่ยวครับรถ10 ล้อ 10 ล้อ พื้นที่มันก็แคบมันก็ทำเที่ยวบ่ได้คือ6 ล้อเนาะ นี่ครับ ถ้าเพิ่นเอาน้ำมันมาให้เห็นบ่นี่
มาตีมาอยู่
บ่ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะกลับเข้าบ่อครับ นี่มันบ่ระดับมัน โอ้นี่อีกสั้นหนึ่งบ่ขึ้นอีกสั้นหนึ่งบ่ หรือว่าพอแล้วนี่ฮะ
ใส่เคียง ใส่เคียงอย่างเงี้ยครับใส่เสริมเป็นหมองเป็นยอม
นิดๆหน่อยๆเนาะ ปูด้วยนาดินแล้วเนาะ
นี่ครับ
เอาดินนี่เลย
หาให้บ่
หานาดินบ่ได้แล้วว่าช่วงนี้
แม่นครับคือเขามันจะเอาสายอย่างสามหน่วยสายไง
บ่ไอ้ตรงที่เฮาขุดตอนนี้มันขุดเป็นสาหรือขุดเป็นหยัง
สายไง
ขุดเป็นสาใหญ่สามลูกคือจังปลาจอยขุดไว้น่ะบ่
แม่นครับเป็นหลอกหนาหน้าครับเมื่อหอดสายมาถึง
บัดนี้ก็ลอกขึ้นมา
แม่นครับลอกเป็นให้หน้าขึ้นมาเลย
โอ้ลอกเป็นให้หน้าขึ้นมาเลย โอ้แจ๋วเลยค่ะลอกเป็นให้หน้าขึ้นมานะ พื้นที่มันได้เนาะ
เดี๋ยวมันคิดทางแดงของแล้ว
แม่นอยู่ดอก บางทางเขามันแคบคือว่าน่ะ ต้องเร่งดีๆครับเลี้ยวหลอดปลายางยังเห็นกันเอาไม่แล้วครับ นี่
นั่นคือรถหลวง
ฮะ รถรวมบ่คันนี่ รถบริษัทมีจักคัน ห้า สี่บ่
ขายไปคัน
โอ้นี่เด้คันหนึ่งซื้อเขามาเพิ่มนี่เด้
โอ้ยเขาแนนมันหนึ่งตัวครับ
<laughs>
แน่นอนเพิ่นเอาเพิ่นอยู่
เออ สาวโม่เด้เพิ่นซื้อเขามาอีเนาะแต่ว่าของป๋าจอยนี่คือสี่คัน ไอ้คันสีแดงบ่ขายไป
อันนี้150ครับ
โอ้หัว NPR นะ นี่ครับ ขายไปแล้วคันหนึ่งเหลืออยู่สี่ครับ เออ อัดกองไว้เลยให้รถไถ จับยัดเอา เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขออนุญาตกลับเขาบอครับผมไปเช็คเที่ยวครับ บ๊ายบายครับผม เอา